สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูอิ๋วขายบ้านค่ะ วันนี้พามาชมบ้านมือหนึ่งเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะจบปัญหาสำหรับคนที่อยากได้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ขายของไปด้วยขายหมูปิ้ง หมูปิ้งขายเลย <laughs> ยังไม่พอขายส้มตำด้วยส้มตำ ตอนนี้นะคะอยู่ทางหน้าบ้านละ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีที่จอดรถไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กันแดดกันฝนได้ด้วยนะคะ มีหญ้าเขียวๆน่ารักน่ารักนะคะ ไว้ให้ตีแบดเล่นด้วยนะคะ มาดูในบ้านต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ บอกเลยว่าตัวบ้านเนี่ยสูงมาก สูงมาก สูงมาก ดูดิสูงมาก <laughs> ทีนี้เนี่ยอันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ บอกเลยว่าเย็นมาก นี่ตอนแรกนะ มันร้อนมากเลยนะ พอเข้ามาที่เนี่ยเหงื่อหายเลย ดูดิเหงื่อหายเลย ดูลูกค้าเห็นไหมคะ <laughs> ต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูห้องนอนกันดีกว่าไป ตอนนี้นะคะเรามาดูห้องนอนใหญ่ต่อเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยจะมีเป็น 2 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 2 ห้องน้ำนะคะ เรามาดูห้องนี้กันเลยค่ะนะคะ ห้องนี้เนี่ยพอเดินเข้ามาก็จะเป็นตัวห้องน้ำนะคะ ซึ่ง น่าอาบน้ำมาก คือตอนนี้ร้อนก็เลยอยากอาบน้ำนะคะ ทีนี้ห้องนี้นะคะก็โอ้สว่างสดใสมากนะคะ ถูกฮวงจุ้ยสุดๆนะคะ ห้องแบบว่าโปร่งโล่งแต่เห็นแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ร้อนนะ อันนี้การันตีเลยนะคะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นสบายมาก ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ห้องนอนที่2แล้วนะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยโปร่งโล่งเหมือนกัน ห้องเนี้ยเย็นมากจริงๆ ดูดิเหงื่อไม่มีเลย ดูเหงื่อไม่มีเลยนะคะ อากาศสดชื่น โอ้ย อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำที่ใช้ได้ทุกคนในบ้านนะคะ จะสังเกตเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหเราทำผนังให้แบบทั้งหมดเลยนะเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยใหม่เลยเห็นไหมคะนี่ เวลาแบบอาบน้ำฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลยอะมีความสุขมากเลยอะ มาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เป็นห้องสุดท้ายทำครัวก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อยนะคะ โปร่งโล่งสบายค่ะทุกห้องเลยนะคะ คิดว่าใครที่ได้มาชมเนี่ยน่าจะชอบถึงความโปร่งโล่งสบายแล้วก็ไม่ร้อนค่ะ นี่นะคะคือโซนหลังบ้านนะคะ ที่บอกเลยว่าเนี่ยขนาดเรามาถ่ายกันตอนบ่ายนะ ยังอากาศดีเลยอะถ้ามองไปตรงนู้นนะคะ เราจะเห็นแบบต้นไม้ใบหญ้ามากมายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้พื้นที่ทำกิจกรรมปิ้งย่างได้เลย หรือปลูกผักสวนครัว ปลูกผักสวนครัว รดน้ำไปนะคะรดน้ำไป นี่คือบ้านเดี่ยวมือหนึ่ง 56 ตารางวานะคะ อยากรู้ราคาใช่ไหมบอกเลยว่าไม่ใกล้ไม่ไกล แค่ 239 แค่ 239 นะคะ เพราะฉะนั้นติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 062-614-1614 ค่ะ หรือทางเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุยอยู่ขายบ้าน สวัสดีจ้า